ณ วัดเขาแก้วบ้านงิ้วงาม ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้มีการจัดงานบุญพิธีถวายสลากภัตทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ โดยร้อยตรีสวงนาพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลงิ้วงามเป็นประธานในพิธี พระครูวิจิตรธรรมรส รองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เจ้าอาวาสวัดเขาแก้วเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และดำเนินงานในพิธี พร้อมด้วยคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชน และประชาชนที่หลั่งไหลมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก พิธีถวายสลากภัตในครั้งนี้ มีพระภิกษุสงฆ์มารับสลากภัตจำนวนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รูป โดยมีผู้จิตศรัทธาได้นำข้าวสาร อาหารแห้ง อาหารสำเร็จรูป ผลไม้ตามฤดูกาล เครื่องใช้สอยและของใช้จำเป็นต่างๆ มาถวายเป็นสังฆทานกันอย่างเนืองแน่น แสดงถึงพลังแห่งการร่วมบุญ และความสามัคคีของชุมชนในพื้นที่ โดยในช่วงเย็นของวันเดียวกันยังมีการจัดมหรสพสมโภชเพื่อฉลองงานบุญ โดยมีกิจกรรมการแสดงดนตรี และการแข่งขันชกมวยไทย สร้างความคึกคักและสีสันให้กับงานบุญ พิธีถวายสลากภัตประจำปีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญ ที่ชาวพุทธได้ร่วมกันประกอบกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่ สะท้อนให้เห็นถึงความรักความสามัคคี และความยึดมั่นในหลักพระพุทธศาสนาของชาวบ้านงิ้วงามได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้ทางวัดเขาแก้วและคณะศรัทธาได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญ เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว พร้อมร่วมกันสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่สังคมไทยสืบไป